ต่อไปจ้า
อ่ะ หนังอานนท์คะ
อ๋อเสือเพ่นก็เสือเพ่นเอ่อก็ไม่ได้ทำหนังมาสองปีตอนโควิดนะฮะก็พอมาทำเสือเพ่นก็ก็เต็มที่จัดเต็ม
เออ
แล้วเดี๋ยวลองเข้าไปดูกันว่าทุกเรื่องที่อยู่ในสังคมณขณะนี้
อืม
มีหมดเราเราเต็มที่เราไม่ได้ไม่ได้เอา เป็นสไตล์นะเรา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 เอ่อมีสาระเรื่องนี้มีสาระแล้วก็มีตลกแน่นอนเอาอู้ทำหน้าไม่เชื่อ
อ๋อเหรอ
เบลเขาลงเบล
ฮะสไตล์สไตล์ตลกหนังตลกแน่นอนแล้วก็สนุกแล้วก็ที่สำคัญก็คือ
ค่ะ
ไม่คิดว่าเรื่องราวอย่างนี้มันจะไปอยู่ในหนัง
เออ
ครับ
อันนี้ไม่เป็นเสือเพ่นหนึ่งแสดงว่ามันจะเป็นจักรวาลคล้ายๆกับหอแต๋วแตกอย่างนี้ไหมพี่พศ
ไม่เสือเพ่นหนึ่งก็คือจริงจริงๆเสือเพ่นหนึ่งนี่ก็คือเสือเพ่นยืนหนึ่งเสือเพ่น number one
อ๋
อ่
ไง
อ
า
อ่าเพราะเราก็ก็ตั้งให้เป็นสิริมงคลกับชื่อหนังหน่อยแต่เสือเพ่นเฉยๆเพ่นมันก็แปลว่าหนีใช่ไหมเราก็เลยเสือเพ่น
อ๋อ อ่า
number one
แก้เคล็ด
แก้เคล็ดครับผม
เพราะฉะนั้นเสือเพ่นสองไม่มี
เสือเพ่นสองไม่มี
ไปสามเลยไป
อ๋อ
ไป
สามเลย เออ อันนี้มันจะขำเหมือนจักรวาลหอแต๋วแตกไหมพี่พศ
ไม่เหมือนจักรวาลหอแต๋วแตกก็ก็ยังเป็นจักรวาลอยู่แต่ตอนนี้ก็รอเพราะว่าเอ่อนักแสดงก็
อืม
แก่กันแล้วบางคน เขาก็ขอถอนตัวไป
เออ เออ
เราก็ยังมีอีแพนเค้กมีพี่ลงแล้วก็มีอาโคยยังอยู่แล้วก็พยายามจะหาคนใหม่ๆเข้ามาเล่นเพราะว่า
ค่ะ เออ อืม
อย่าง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 อาจารย์ยิ่งศักดิ์เขาก็บอกเลยว่าเขาไม่ไหว คือเจ็ดสิบห้าแล้วอะไรเงี้ยเราก็เออเข้าใจอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
เอา
ใช่
เอาพวกนักข่าวไหมคะ
ใช่
ฮะ
ไม่นะข่าวนี้พอเอาจริงๆเล่นไม่ได้นะ
เออ
พอไปอยู่หน้ากองเนี่ยตอนนี้เก่งนะพอ action
มันคนละแก๊งกันไง
เออ
คนไหนแล้วเหรอ
เปิดใจเปิดใจแก๊งใหม่
เจอเจอมาหลายคนแล้วอย่างเงี้ย
เออเข็ดแล้วเนาะพี่พศเนาะ
เข็ดแล้วแล้วมันเป็นเปลืองฟิล์มนะสมัยก่อน
เพราะอย่างไรเขามองว่าหอแต๋วแตกภาคล่าสุดทำไมถึงไม่ลงแพลตฟอร์มสักที
เออเออ
ก็คือเราเคยประกาศแล้วกันว่าเราจะไม่ลงแพลตฟอร์ม
อืม
เพราะว่าคนก็จะรอดูแต่แพลตฟอร์มไม่ยอมไปลองดูในโรงหนัง
อ่า
หนังไทยก็มีปัญหาอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะอย่างนี้แหละไม่มีคนไป
อันนี้เราจะเข้าเรื่องสุวรรณ
อ๋อ
ดู
ไอ้พันหงสุพรรณหงส์เลยเหรอครับ
จะเข้าแล้วใช่ไหม
อะไรนะ
เราจะเข้าเรื่องสุพรรณหงส์เลยเหรอ
อ๋อไม่เกี่ยวกับสุวรรณหงส์เพราะพี่กับสุวรรณหงส์แบบไม่คุยกันมาตั้งนานแล้ว
อ๋อทำไมไม่คุยกันฮะพี่พศ
ไม่ไม่ได้ไม่คุยคือพี่ไม่ได้ทำหนังเพื่อรางวัลไง
อ่าไม่ใช่สายหนังรางวัล
พี่ทำงานเอาเงินเอาเอาเอาตลาด
เออ เออเออ
เพราะว่ารางวัลพี่มีเยอะแล้ว
อ่า
เอาไม่ได้ตอแหลนี่เรื่องจริง
เออ
ไม่ได้ว่าอะไร
ใน ในฐานะในฐานะผู้กำกับพี่พศ
พี่เคยได้มาแล้วรางวัลอ่ะ
เออในฐานะผู้กำกับเรามองเรื่องนี้ปัญหาตอนนี้ยังไงบ้างมันเป็นปัญหาเก่าหรือยังไงฮะ
มันก็เป็นหา ไก่เกิดก่อนไข่ไข่เกิดก่อนไก่อะไรอย่างนี้แหละเพราะว่ามันมีหนังสองแบบไงหนังอินดี้กับหนังใหญ่
อืม อืม
เราก็คิดว่ามันก็น่าจะจัดรางวัลเป็นแบบหนังใหญ่ไปเลย
เออ
หนังใหญ่หนัง mass หนังค่าย จี ที เอช ค่ายค่ายใหญ่ๆอ่ะที่เขาทำกันอ่ะ
อืมอืม เออสหมงคล
กับหนังอินดี้อ่ะมันน่าจะ แบ่งกันให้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 ถูกต้องไปเลยเพราะว่าถ้าถ้าพูดถึงการลงทุนกับการแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยมันแตกต่างกันแน่นอนเพราะ
ชัดเจน
อืม
อย่างดูพี่มากตอนพี่มากอ่ะจัดแสงจัดอะไรสวยมาก ถ่ายสวยแต่พี่มากไม่ได้รางวัลถ่ายภาพยอดเยี่ยมไปได้อีกเรื่องหนึ่งซึ่งซึ่งเราก็เออมันก็น่าจะแบ่งชัดไปเลยเพราะว่าหนัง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 อินอีกแบบหนึ่งอย่ามาด่ากูนะหนังอีกแบบนึงเนี่ย
เออ
มันมันคนบางคนยังไม่รู้เลยว่าฉายเมื่อไหร่เขาฉายเมื่อไหร่ก็แยกกันไปเลยอย่างอย่างอย่างหนังแมสค่ายใหญ่ๆก็เป็นสุพรรณหงส์
เออเออ
หนังอินดี้ก็เป็นสุพรรณหารมันก็จะได้แยกกันชัดเจน
เออ โอ้โห
รางวัลใหม่
ไม่แล้วอย่างกฎเกณฑ์อย่างกฎอย่างเกณฑ์
อันนี้ก็คือสถาปนารางวัลขึ้นมาใหม่เลย
รางวัลขึ้นมาใหม่เลย
แล้วอย่างกฎที่เขาออกมาอย่างเงี้ยพี่พชร์เห็นด้วยไหมคะ
กฎเขาก็ต้องเห็นด้วยเพราะว่าหนังใหญ่ๆเขาไม่ได้ไม่ได้ชิงไม่ได้อะไรกับเขาอ่ะเขาก็อยากได้ชิงกันมั้งแต่พี่ไม่ไม่ส่งไม่ชิงอะไรอยู่แล้ว
อืม อืม เออ
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่ามันมัน มันไม่ใช่แล้วไงเพราะว่าเคยได้สุพรรณหงส์ไปพอไปกินเย็นตาโฟเอาสุพรรณหงส์ให้เขาเขาบอกเขาไม่รับเขาจะเอาเงินเราก็ทำหนังเอาเงินดีกว่า
อ๋อ
แลกไหนแลกเป็นเงินไม่ได
เพราะว่าพี่พศก็
้
ใช่
เคยทำเรามืดตัว
แต่ไม่ได้ความภูมิใจ
เออ
ภูมิใจก็แป๊บเดียวใช่ไหม
แสดงว่าเราเราเราชัดเจนเนาะพี่โทว่าเราทำว่าเราทำหนังเอาเงิน
เราชัดเจน ก็คิดดูหนังที่ได้รางวัลน่ะผู้กำกับเป็นใครยังไม่รู้เลยแล้วตอนนี้ผู้กำกับคนนั้นทำงานอะไรต่อเราก็ยังไม่รู้อันนี้ขนาดเราคนวงในนะเรายังไม่รู้เราก็เลยไม่ยุ่งดีกว่าแต่ที่พูดให้ฟังเนี่ยคือไม่งั้นก็จะแบบหนังใหญ่หนังเล็กหนัง เอ่อเข้าใจไหมแบ่งให้ถูกไปเลยเพราะ
อืม
อะไรนะ
พวกเธอยังไม่รู้เลยว่าเมื่อสองปีที่แล้วหนังอะไรได้รางวัลสุพรรณหงส์ยอดเยี่ยม
อ๋อ
พวกเธอเป็นนักข่าวยังไม่รู้เลยอย่าว่าแต่ฉันเลย
หลังๆไม่ได้ตาม เออ
อาทิตย์นี้บอกช้ำมาก
โฟคิงโฟคิงได้ฮะ
โฟคิงไม่ได้ยอดเยี่ยม
อ๋อได้อะไรเรื่องอะไรฮะ
จริงๆจริงๆนะวันนี้การ
กูกูไม่รู้นี่ไง
จริงๆการทำหนังของพี่พชร์วันนี้จะเน้นจะเน้นทำหนังแบบไหน
เน้นทำหนังแมสไง
ได้
หนังเอา
เออ
เงิน
เอาใจคนดูเพราะว่าคงไม่เอาใจผู้กำกับเพราะว่าคนที่เสียเงินก็ไปดูคือคนดู
เออ เออ
ไม่ใช่ว่าเออผู้กำกับมีอะไรก็โชว์หมด
อืม
มันมันโชว์ไปโชว์มาคนอาจจะไม่ชอบก็ต้องเข้าไปดูหนังตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออแล้วอย่างสมาคมผู้กำกับพี่พชร์จริงๆเข้าไปมีส่วนร่วมไหม
จริงๆโรงหนังอ่ะเขาก็ให้โรงนะโรงหนังอ่ะเขาให้โรงนะเขาไม่ได้กีดกันนะแต่
เออ
สมมติว่าเขาให้หนังเรื่องนี้ให้โรงสักสองโรง
เออ
แล้วฉายไปสองวันไม่มีคนดูเลยสักคนนึงอ่ะ
เออ
แล้วเขาจะเปิดแอร์ทิ้งไปเพื่ออะไรเราต้องคิดถึงตรงนี้ด้วยเพราะเขาต้องมีการลงทุนถูกต้องมาใช่มันต้องมีการลงทุนเออออกกับคุณว่าเสร็จเดี๋ยวคุณ
เออ ไม่แล้วในมุม ไม่ในมุมอย่างนั้นเดี๋ยวเขาก็จะว่าพี่พชร์หรือเปล่าว่าว่าพี่พชร์ทำหนังให้กับทางเมเจอร์หรือเปล่าก็เลยเหมือนแบบ protect โรงหนัง
ไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวว่าทำให้เมเจอร์หรือไม่ทำเพราะเราก็ไม่ได้ทำหนังให้เมเจอร์มาสองปีแล้วแต่พูดถึงตามหลักความจริงอ่ะ
เออเออ
ก็อ่ะเรามีหนังเรื่องหนึ่งหนังหนังอินดี้ที่เขาบอกกันเนี่ยอ่ะเราให้เมเจอร์ให้เลยห้าโรง
เออ
แล้วดูซิว่ามันจะทำเงินไหมถ้ามันไม่ทำเงินเพราะฉะนั้นก็อย่าด่าโรงหนังโรงหนังต้องกล้าเลยอ่ะอยากได้ใช่ไหมห้าโรงห้าภูมิภาค
อืม เออ
ให้เลยสปอร์ตเลยแล้วก็ฉายดู ว่า
อืม
จะมีคนเข้าไปดูไหมอันนี้เราพูดกันแบบ
อืม
ธุรกิจคนทำมาหากินแฟร์ๆถ้าไม่มีคนไม่มีคนเข้าไปดูคุณต้องยอมรับนะอย่ามาเรียกร้องโรงหนังไม่ร่วมมือ
เออเออ อืม เออ เออกลัวอะไรอะ
อย่ามาเรียกร้องอีกว่าโรงหนังไม่ร่วมมือโรงหนังไม่ให้โอกาสก็เนี่ยอยากให้เมเจอร์หรือ
เออ เออ
เอส เอฟ เนี่ยให้โอกาสกับคนทำหนังเล็กๆสมมติว่ามีเรื่องอะไรเรื่อง
อืม
อ่ะสักเรื่องหนึ่ง
อีหนู
อ่า
อ่า
เป็นหนังอินดี้
เป็นหนังอินดี้ก็ให้เลยห้าโรงห้าภูมิภาคฉายไปเลยอาทิตย์หนึ่ง
ฮาโลง เออ
แล้วดูซิว่าถ้าหนังไม่ทำเงินไม่มีคนดูก็อย่าเรียกร้องอะไรอีก
เออแต่มันก็จะไม่เกิดขึ้นจริงหรือเปล่าพี่พชร์ถ้าสมมติเขาดูว่า
ก็นี่ไงก็ขอร้องให้เกิดขึ้นจริงไงให้เมเจอร์กับให้
เออ
เอส เอฟ เนี่ยร่วมมือกันดูมันจะได้เลิกทะเลาะกัน
เออ
ใช่ไหมไม่งั้นก็เรียกร้องกันอยู่นั่นแหละมึงไม่ให้ลงกูกูจะฉายยังไงมึงเอาถอดออกมึงนี่ไม่ได้
เออ
แต่มึงไม่ได้ดูว่าคนมันดูหรือเปล่า
เออแล้วแล้วหนังไทยกับหนังเทศล่ะพี่พชร์บางทีเขาบอกว่าหนัง
ถูกต้องมา หนังเทศเราก็ว่าเขาไม่ได้แล้วแล้วมันไม่ใช่หนังที่เราทำเองเราไม่สามารถบังคับเขาได้ถูกต้องว่าเขา
อืม อืม เออ
เขาเขาซื้อเข้ามาฉายกันเขามีค่ายใหญ่ ยู ไอ พี Warner อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ดิสนีย์อะไรเราก็ก็ต้องฉายตามที่เขาบอกมาเพราะรัฐบาลเราไม่ยุ่งนี่
เออ เออ
รัฐบาลเราไม่ยุ่ง
เออเขาจะมา
อ๋อเราก็พูดความจริง
อ่า
เราก็พูดความจริงพูดกับคนอื่นก็เรื่องของคนอื่น
เออ
ทำไมคนอื่นแสดงความคิดเห็นได้แล้วกูแสดงความคิดเห็นไม่ได้
เออ
เพราะกูก็ผู้กำกับเหมือนกันถูกต้องมาใช่
อันนี้ก็มุมของเรา
อ่ะเรา
แต่พี่พชร์พี่พชร์ไม่ได้เข้าไปทำงานกับในสมาคมผู้กำกับไม่ไม่ได้ยุ่งเกี่ยว
อ๋อไม่ยุ่งเลยไม่ยุ่งกับสมาคมผู้กำกับไม่ยุ่งกับสมาพันธ์อะไร
ภาพยนตร์
อ่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ทำไมคะพี่พชร์เพราะอะไร
พี่บอก
ไม่อยากปวดหัว
อ่า
ปวดหัวแล้วก็
ณวันนี้เราเราเป็นคนทำหนังเราคิดว่าอุตสาหกรรมหนังมันจะไปรอดไหมครับเพราะว่าหลายคนมองว่าณวันนี้มันถึงจุดที่
มันก็ไปรอดสิมันก็ไปรอดไม่งั้นเขาก็ไม่ทำเปิดกล้องเปิดอะไรกันเยอะแยะไปหมดหรอก
เออ
แต่แต่หลายคนมองว่าอีกอีกหน่อยอุตสาหกรรมหนังจะแบบตายอะไรเงี้ย
เออ
ก็เห็นพูดอย่างนี้มาตั้งหลายปีแล้วมันไม่เห็นตายสักทีคือทำไม
อ่า
เออ
คนไม่ออกมาดูหนังก็บอกแล้วไงมันมีพวกสตรีมมิ่งมีอะไรเข้ามาและที่สำคัญคือคนอาจจะเบื่อหนังอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะว่าเขามีอะไรทำมากกว่าเยอะทำมากกว่าดูหนังเราก็เราก็เราก็พูดกันเป็นกลางๆอะนะก็อยากให้เมเจอร์กับ
สตรีมมิ่ง อืม อืม อืม
เอส เอฟ เนี่ย ให้ไปเลยหนังหนังหนังเล็กๆเข้ามาอย่างที่คนเขาพูดกันว่าหนังเล็กอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
แล้วก็ให้ไปเลยห้าโรงห้าภูมิภาค
เออแล้วแล้วอย่างเรื่องงานพวกงานศิลปะอย่างเงี้ยพี่พชร์หลายคนมองว่าบางทีหนังอินดี้มันจะมีแบบมุมภาพหรืออะไรงานศิลปะอะไรอย่างเงี้ยพี่พชร์มองยังไง
มันมันแล้วแต่เป็นมันการดูหนังมันเป็นรสนิยมของคนดูอินดี้เขาก็ว่ากลุ่มหนึ่งถูกต้องไหมมันเป็นกลุ่มๆเพราะฉะนั้นเราก็ต้องยอมรับด้วยว่าอินดี้ก็คือกลุ่มหนึ่งแมสก็คืออีกกลุ่มหนึ่งใช่ไหมเราเราก็เห็นทะเลาะกันไงเราถึงพูดว่าเอาอย่างนี้ไหมให้โรงหนังเขาให้ไปเลยเอาตัวอย่างเลยเขาเรียกอะไรเชือดไก่ให้ลิงดูไปเลย
อืม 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 เออ เออ
มีหนังเข้ามาเรื่องหนึ่งเรื่องอะไรก็ได้ฉายไปเลยห้าโรงห้าภูมิภาคแล้วก็มา
อืม
ให้ทางโรงหนังเนี่ยคอยแจ้งไปเลย
อืม
สมาคมผู้กำกับแจ้งเลยว่าวันนี้ได้เท่าไหร่โทรไปสมาคมว่าวันนี้ได้เท่าไหร่
อืม อืม
แล้วดูพอยอดสรุปออกมาถ้ามันไม่ได้เงินก็ต้องยอมรับกันนะว่าคนมันไม่ดูไม่ใช่ว่าคนอยากจะดู
เออ เออ
ต้องรายได้มีรายได้
ไม่รู้เคยสังเกตดูคนที่ได้เป็นผู้กำกับผู้กำกับเอ่อภาพยนตร์ยอดเยี่ยม
อืม
เป็นใครยังไม่รู้เลยงานทำงานอะไรต่อพี่ก็ยังไม่รู้เพราะพี่ก็อยู่วงการมาตั้งนานแล้วอันนี้เราไม่ได้แบบไปว่าคณะเราก็แค่อธิบายให้ฟังว่า
อืม อืม
ว่าเออมันมันต้องเข้าใจกันทั้งสองฝ่าย
อืม
ถูกต้องมา
ก็แสดงว่าข้อวิพากษ์มันจะแบบหยุดได้มันต้องเป็นความร่วมมือจาก
หยุดหยุดได้ก็นี่แหละก็ เอส เอฟ กับเมเจอร์นี่แหละต้องให้ความร่วมมือ
อืม
ลองฉายไปเลยให้ไปเลยห้าภูมิภาคห้าโรง
อืม เออ เออเป็นตัวกลางได้ไหมให้พี่พชร์เป็นตัวกลางประสานได้ไหม
เป็น หรือว่าปีนี้จะลงกับสมัคร
ไม่มีใครบอกให้เป็นนี่
ไม่มีใครบอกให้เป็น
ไม่แค่พูดนี้เขาก็ด่าคุณแล้วนะเอ
<laughs>
อแต่เราก็อยากให้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันต้องพิสูจน์ไง
เออเออ เออ
มันต้องพิสูจน์แล้วหาข้อเท็จจริงว่าว่าถ้าเขาให้ห้าโรงให้ห้าภูมิภาคอย่างที่เขาบอกกัน
ต้องทดลองไปเลย อืม
แล้วคุณจะยอมรับไหมถ้าหนังมันไม่ทำรายได้อะ เข้าใจไหม
อืม
แสดงว่ามันเป็นปัญหาที่คาราคาซังมานานแล้ว
ใช่มันต้องเคลียร์ไม่อย่างนั้นก็จะเรียกร้องกันอยู่นั่นแหละจะเอานู่นจะเอานี่
อืม อืม
คือพี่พชร์มองว่าตลาด mass กับตลาดอินดี้ยังไงก็ต้องแยกกัน
อืม มันก็ต้องแยกกันมันคนละตลาด
อื
เราเอาพวกแม่ค้าในตลาดไปดูหนังเรื่องอินดี้เรื่องนึงเสร็จเขาก็ไม่ดู
ม อืม อืม
ถูกต้องไหมมัน
อืม
พวกพวกกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มนี้กลุ่มนี้เขาก็คือกลุ่มนี้เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเรียกร้องตามที่มันสมควรที่จะมันจะเป็น
เออ
ไม่ใช่เรียกร้องกันแบบกูจะเอาให้ได้มึงต้องให้กูห้าโรงมึงต้องให้กูยังไง ก็มันไม่มีคนดูแล้วจะฉายไปทำไมเขาโรงหนังเขาคิดอย่างนั้น
อืม อืมอืม
แต่พี่อ่ะคิดว่าไหนๆก็ไหนๆแฟร์ๆเลยอ่ะ มีอีกเรื่องหนึ่งไหมแล้ว เอส เอฟ กับเมเจอร์ทุ่มไปเลยยอมเสียเงินเสียเวลาแป๊บหนึ่ง
อืม อืม
ว่าว่าจะมีคนดูไหมเพราะฉะนั้นถ้าเขาทำแบบนั้นแล้วแล้วไม่มีคนดู ก็อย่าเรียกร้องอะไรอีก
อ่าจะได้จบ
เพราะเขาก็เขาก็ทำธุรกิจเขาก็อยากอยากลงทุนไงเข้าใจไหมเขาลงทุนไปเขาก็อยากได้เงินคืนเราต้องเข้าใจเขา
เออเออ เออ
หนังพี่พชร์เคยโดนลดรอบไหมคะหรือว่าโดน
ด้วย เคยหนังเมเจอร์พี่เป็นทำหนังให้เมเจอร์ก็โดนลดรอบหนังไม่ทำเงินเขาก็ตัด
แล้ว เออ อ๋อ
ตัดไปพูดไปก็เท่านั้น
แล้วพี่พชร์เข้าใจกระบวนการที่ของโลก
เออ
เข้าใจเพราะเขาต้องตัดเพราะเขาจะฉายให้เปลืองแอร์ทำไมเพราะโรงหนังมันดูกันสองคนแล้วเปิดแอร์เธอรอบหนึ่งเท่าไหร่
เออ อืม
หนังพี่ทำให้เมเจอร์เมเจอร์ก็ตัดไม่ใช่ไม่ตัด
อืมอืม
แต่เราจะมาตีโพยตีพายเรื่องอะไรล่ะก็หนังคุณไม่ทำเงินแต่เรื่องเสือเพ่นนี่จะทำเงินแน่นอน
อืม อ่าแล้วเสือเพนเสือเพนนี่ฉายลงอะไรบ้างคะพี่พงษ์
ใช้เฉพาะเครือเมเจอร์อย่างเดียว
ไม่เจออ๋อทำไมฮะ
เพราะว่าเมเจอร์เขาตั้งใจทำให้เป็น exclusive
อืม
exclusive สำหรับแฟนๆเมเจอร์ต้อนรับวันสงกรานต์เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเมเจอร์เขาจะมีหนังหนังเฉพาะของเครือเมเจอร์เยอะขึ้นเพราะเขาต้องการตอบแทนแฟนคลับเขาเพราะว่าตอนนี้โรงหนังของเมเจอร์ทั่วประเทศแล้ว
อ๋อ เออเออ
คือไม่ได้เป็นการ
เออ
ทั่วประเทศแล้ว
จำกัดโรง
ไม่ได้ไม่ได้เขาแบบเออแต่ทำไมอย่างอย่างอาตมาฟ้าผ่าเนี่ยก็เป็นหนังของเมเจอร์เหมือนกัน
อ่ะ
แต่ทำไมได้ไปฉาย เอส เอฟ
แต่ก็ฉาย เอส เอฟ เห็นไหมเขาไม่จำกัดแต่หนังเรื่องนี้เขาสร้างเมื่อสร้างมาคือ
อืม
Exclusive จริงๆสำหรับเมเจอร์แฟนเมเจอร์จะได้ดู
อืม อ่า
เอาแสดงว่าก่อนหน้านี้คนพาดหัวข่าวผิดไปว่าขายเฉพาะ
ก็นี่เขาเขาคาดผิดกันประจำเลยพวกเธออ่ะอุ้ยแต่แล้ว
เออ
เนี่ยคนคนต้องไปดูแล้วเนี่ยแน่นเมเจอร์แล้วเนี่ย
โอ้ยวันนี้ศึกวันนี้ศึกรอบด้านเลยนะคะคุณพชร์ อานนท์
เออ
วันนี้ก็
ไม่ใช่เรา
จะเห็นมีดไหม
ข่าวนี้ออกไปก็คือ
ไม่ใช่เราต้องเดินสายกลางกันบ้างไม่ใช่จะเอาเอาแต่ใจตัวเองเราก็ต้องยอมรับยอมฟังว่าอันนี้มันถูกอันนี้มันผิดอันนี้มันใช่อันนี้มันไม่ใช่
อ่า เออ เออ
อันนี้คือฟังใจจริง
เข้าใจไหม
เออ
นี่นอกเรื่องแล้วฉันยังพูดไม่จบ
เห็นไหม
ไม่เราก็เราก็พูดให้ฟังไงเข้าใจไหมอืม
เออเออ เคลียร์ไหม
แล้วแล้วหนังหนังพี่พชร์มีเรื่องไหนที่แบบเขาบอกบอกพี่เมื่อกี้พี่พชร์บอกว่าของพี่พชร์มาสาย
ไม่เครียด
mass เน้นทำเงินมีเรื่องไหนที่ไม่ทำเงิน
อืม
ก็มีก็มี
อย่างที่เช่นน่ะ
เออ ส่วนใหญ่มันก็ได้เงินนะนะแต่มันได้เยอะกับได้น้อยมากกว่า
เออ อ๋อไม่ตามเป้าอย่างนี้
ใช
แต่แค่ไม่ถึงขั้นขาดทุนแบบว่า
่ ไม่ถึงขาดทุนเพราะว่าเป็นหนังของของของที่เราลงทุนน้อย
เออ
แต่เราทำสนุกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือเราก็ไม่ได้ว่าหนังเราดีนะแต่ก็ไปดูกันหน่อย
เออ
อ่ะเข้าวันไหนนะคะเอาเลยค่ะ
เข้าวันที่หกเมษาเนี่ยเข้าแล้วอยู่ถึงสงกรานต์เลยสงกรานต์ไปก็ช่วยๆกันอุดหนุนหน่อยคือ
ค่ะ เออ
เราเข้าใจทั้งสองฝ่ายแหละเอาอีกแล้วกูเราเข้าใจว่าหนังแมสกับหนังไม่แมสเนี่ย เอ่อคนน่ะที่จะเลือกดูก็เขาก็ต้องเลือกดูหนังแมสอยู่แล้วเพราะมันเป็นอะไรที่ถูกใจตลาด
เออ
พี่พศย้ำย้ำอีกทีว่าเมเจอร์เท่านั้น
เพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจ เอ่อ exclusive exclusive
Exclusive Exclusive
Exclusive Content
ไปแล้ว
Exclusive เฉพาะเครือเมเจอร์เท่านั้นเพราะว่าเมเจอร์สร้างเสือเผ่นมาเพื่อแฟนๆโรงภาพยนตร์ของเมเจอร์นะครับก็ไปดูกัน
เออ ค่ะ
อย่าไปลงผิดไปเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์เท่านั้น
อ่า โอเคขอบคุณค่ะพี่พศ
มาเยอะกูรู้เลยว่ารอนิกกี้กับ
พี่พศ
ได้อินเสิร์ต